พายุเข้าพี่น้องมื้อนี้ กับบรรยากาศ บ่มีแดดดอกพี่น้องพายุเข้าเลย เบิดมือพี่น้อง คือแบบนี้แหละ มื้อเช้าก็ตก ตกแต่เช้าพุ่นละ ตกตกหยุดหยุดพี่น้องพายุเข้านะ หลังจากขึ้นจากเฮ็ดเวียกพี่น้อง หาแนวกินพี่น้องเลย หาเฮ็ดแนวกินพี่น้อง หาแนวสวนนี่แหละพี่น้องแนวกินก็ได้ นวลมีหยังแน่พี่น้อง หาเบิ่งก่อนพี่น้อง ก็ได้ต่ำอยู่บ่เนี่ย ขึ้นจากเวียกหาแนวกินในสวนเบิ่งก่อนพี่น้อง พอมีหยังแน่ พอได้ต่ำอยู่บ่ หาเบิ่งก่อนพี่น้อง โอ้ย เอาละละพี่น้อง สองหน่วยแล้ว ต้องใส่โต๊ะมันก่อน โอ้ย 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 สามหน่วย สูงพี่น้องต้องใช้โต๊ะขึ้นพี่น้องเก้าอี้ขึ้น โอ้ย ก็สิเป็น บายบายไปเลยบายนี่พี่น้องเลย อ่าเดี๋ยวกินบายกัน มาหุ้งเขาก็พอต่ำแล้วพี่น้อง ถ้าเบื่อต่ำหมกทั่วก็สิ ต่ำหุ้งแล้วพี่น้องบ้าน หาพอต่ำไว้พี่น้องได้สามหน่วย อยู่เนาะ สี่หน่วย บ่ต้องไปซื้อพี่น้องคลิปนี้ ตำทั่วบางทีเขาก็ เก็บอยู่นี่แหละพี่น้อง เก็บอยู่นี่แหละเซอร์ พี่น้องหามีคน หึมพี่น้องเลย หึมหลายอยู่พื้นเขาน่ะ หึมน้ำหลายพี่น้องเลย ใครโยนเป็นบักทั่วพี่น้อง ถ้าเป็นผักอื่นๆนี่บ่ได้กินเลยพี่น้องเลยบักทั่วยัก ว่าแต่น้ำบักทั่วมันก็ บ่ตายพี่น้องบักทั่ว บ่ตายพี่น้องเห็นนะ คนละขึ้นเมื่อเลยลืม แตก มาเมื่อเลยพี่น้อง ดกอยู่พี่น้องพอได้กินอยู่พี่น้อง บรรยากาศเที่ยงนาน้อยเฮาพี่น้อง เข้าเราตัดได้สองมือสามมือมันก็ ทั้ง ใบขึ้นมาอีกเลยพี่น้อง ทางใบขึ้นมาเห็นมัน มันก็กวมเข้าไปน้องเลย เป็นอย่างบอกเขาจังตัดเข้า บ่แม่นตัดเข้าเด้อพี่น้องตัดหญ้าพี่น้องหญ้ามันหลายตัดหญ้าออก เข้ามันโป้งไว้อยู่แล้วพี่น้องพี่ใบไว้อยู่แล้ว เข้ามันสิมันสิโป้งก้อนหญ้าพี่น้อง ก็เลย ตัดตอนหญ้าเก้พี่น้อง หญ้าหลายมีน้ำตัดได้เลยพี่น้อง ระยะปลายเดือนกรกฎาคมสิงหาเนี่ยนะพี่น้องเซอเลย ขอให้มีน้ำก็พอพี่น้องกับหญ้าเก้พี่น้อง ดึกเลย เอาเรื่องลม บรรยากาศ รอบๆเที่ยงเฮาพี่น้อง ตำหุ้งไว้ ตำมักมันกิน บายก่อนพี่น้องไป ตำทั่ว มันกินกับอันนั้นก็อุ่นเก่งพี่น้องอุ่นเก่งเก้าเก่งน้ำไม้อันเก้าพี่น้อง กินบ่เบิดพี่น้องเลย ตำทั่ว อุ่นเก่งมัน บรรยากาศแบบนี้เลยพี่น้อง ส่วนนี่แหละพี่น้องตำ อุ่นแกงพี่น้อง อุ่นแกงพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับ การ อุ่นแกงมะเขือพี่น้องสโนไม้พี่น้อง อุ่นแกงมะเขือสโนไม้ อากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาหัวเก้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับ อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนครับ